ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงของเพลิงที่ส่งผลให้มีพลังตื่นตัวอยู่เสมอตลอดเวลา ส่งเสริมให้มีคุณธรรมที่เปล่งประกายดังเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงมีเกียรติยศและมีชื่อเสียง เกริกไกร ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นผู้ที่มีความเที่ยงตรงรักความยุติธรรมและรักความถูกต้อง มีความอบอ้อมอารี ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีการติดต่อเจรจาที่มีหลักเกณฑ์และถูกต้อง มีความตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์กล และจะได้เพื่อนที่ดีมีคุณธรรม ไพ่แสดงความหมายด้านการเงิน ท่านจะมั่งมีไปด้วยทรัพย์สินเงินทองที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านเอง ด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริต มีความร่ำรวยและมั่นคงในอนาคต ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามคู่รักเป็นคนดีมีคุณธรรม รักความถูกต้องและเข้ากันได้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวของท่านจะรักความถูกต้อง ท่านมักมีชาติตระกูลที่ดีมีบ้านที่ดินยานพาหนะครบเสร็จสรรพ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย หากมีบุตรจะเป็นคนดีชอบฝักใฝ่ในทางที่ดี หากมีการริเริ่มทำสิ่งใดใหม่ๆ ท่านจะประสบผลสำเร็จมีอนาคตที่ดี ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลด้วยการศึกษา จะประสบผลสำเร็จ และมีผลดีต่อไปในอนาคต ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภ แต่การได้มานั้นมักจะได้มาจากความถูกต้องสุจริต ท่านจะได้เพื่อนที่ดีมีน้ำใจและให้การช่วยเหลือท่านได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดความเสียหาย แต่จะสามารถแก้ไขได้และได้ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม ที่คอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลัง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงเผาผลาญเป็นเปลวไฟที่ลุกไหม้และร้อนแรง มีพลังสูงสุดตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักจะมีนิสัยใจร้อนฉุนเฉียวง่าย ไม่ชอบรอคอยผู้อื่น หยิ่งในศักดิ์ศรี มีความเป็นผู้นำสูง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านค่อนข้างเป็นไปในทางที่ดี ท่านมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง มีโอกาสได้รับความสำเร็จ และมีชื่อเสียงโด่งดัง และท่านจะรับการเจรจาติดต่อกับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ และมีชื่อเสียง ไพ่แสดงด้านการเงิน ในช่วงนี้การเงินของท่านมีแนวโน้มที่ดี มีสถานะที่มั่นคง มีความรุ่งเรืองทางด้านการเงินมากเป็นพิเศษ ไพ่แสดงด้านความรักหรือเพศตรงข้าม อาจมีเพศตรงข้ามเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับท่าน หรืออาจเป็นผู้ร่วมงานที่มีเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายด้านบุตรหรือบริวาร ผู้ที่มีครอบครัวและกำลังอยากได้บุตร จะมีเกณฑ์ได้อภิชาตบุตร หรือมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับบุตรและบริวาร โดยเป็นไปในทางที่ดีและมีความรุ่งโรจน์ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในช่วงนี้ ถ้าได้เดินทางไกลจะได้รับความสำเร็จ ส่วนด้านสุขภาพช่วงนี้ท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีสุขภาพแข็งแรงและสมบูรณ์ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคครั้งใหญ่ หรือได้รับเกียรติ ให้ทำเรื่องบางเรื่อง หรือทำเรื่องบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ ยานพาหนะ รถ บ้าน ที่ดิน โดยมีความเกี่ยวข้องกันกับญาติพี่น้องของท่าน ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ให้ระวังจะพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ที่รอท่านอยู่ มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงขึ้นได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงการวิเคราะห์การตัดสินใจทำการสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ความฉาบฉวยชั่ววูบเหมือนลมพัด และมักส่งผลให้เกิดลมแรงที่แปรปรวนได้ง่ายเสมอ จนอาจเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรอบคอบในการทำอะไรเท่าใดนัก ใจร้อนกว่าที่คิด มักเกิดจากความผิดพลาดได้ง่าย มีนิสัยชอบทำสิ่งใดตามอารมณ์ตนเอง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานด้านการสำรวจที่ดินรังวัดและเป็นผู้ควบคุมภาคพื้นดิน ไพ่แสดงด้านการเงิน ดูจากภายนอกแล้วท่านอาจจะดูเหมือนเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านค่อนข้างใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่คิดเสียด้วยซ้ำ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หุ้นส่วนคู่ครองมักเอาแต่ใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งและระหองระแหงกันบ่อย แต่ก็พอพูดคุยกันรู้เรื่องได้บ้าง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้าน ขายที่ดินเปลี่ยนรถ พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีอสังหาริมทรัพย์พอประมาณ แต่ไม่ค่อยมีความสุขในบ้านกันเท่าใดนัก เนื่องจากผิดหวังในความประพฤติของลูกๆ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ทางอากาศหรือเครื่องบิน อาจได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศอีกด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆจากการเสี่ยงโชคทั้งสิ้น ความสำเร็จที่วาดหวังไว้ต้องรอไปก่อน และมีความล่าช้าเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านจะเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะกับศัตรู แต่มักไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมีเรื่องที่ต้องปกปิด อาจสัมพันธ์กับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน และท่านจะพบกับปัญหาในเรื่องครอบครัว อาจถูกทอดทิ้ง หรือมีการแยกย้ายกันอยู่ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จและเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกลา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และเขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความรักที่รุนแรง ความมุทะลุ กล้าได้กล้าเสียจนขาดสติ เหมือนเพลิงไฟ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย จะเป็นคนที่รักสนุก รักความสวยงาม หากเป็นหญิงจะเป็นคนที่สวย ใครเห็นมักหันมามองจนเหลียวหลัง และฝักใฝ่ชื่นชอบในเรื่องกามารมณ์ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ดีเป็นงานสบายๆ ไม่มีความยุ่งยากและเหน็ดเหนื่อย ท่านจะได้มีโอกาสเที่ยวเตร่สนุกสนานไปกับเพื่อนๆ หากมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องการงาน จะได้ผลลัพธ์ที่ดี ได้รับผลสำเร็จ และไม่มีความตึงเครียดใดๆ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านจะมีการเงินที่มั่นคงร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐี มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนในเรื่องคู่รัก จะได้คนรักที่มีความสง่างาม มีความโดดเด่น เป็นที่รักนับถือต่อผู้พบเห็น ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีความรักใคร่สามัคคีกันดี มักชอบพบปะสังสรรค์กันอยู่บ่อยๆ ท่านจะมีบ้านที่หรูหราโอ่อ่าเป็นคฤหาสน์ มีที่ดินกว้างใหญ่มหาศาล มีรถรา มีความสุขใจในครอบครัวที่ดี มองอะไรก็เป็นบวกไปทั้งหมด ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ด้านสุขภาพ ท่านยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ส่วนการเดินทางนั้นมีโอกาสเดินทางไกล ซึ่งท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี และจะประสบกับความสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภและมีความประสบความสำเร็จทางด้านการเงินต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับอุปสรรคมีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้ระวัง จะมีศัตรูที่คอยอิจฉาริษยาท่าน เนื่องจากกลัวท่านได้ดีกว่าตนเอง ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะมีการโยกย้ายทางด้านการงาน อันสืบเนื่องมาจากความประมาทเลินเล่อของท่านเอง จะทำอะไรก็ควรมีความรอบคอบ เข้าใจไว้ เป็นการดีสำหรับการงานนั้นๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงการวิเคราะห์การตัดสินใจทำการสิ่งใดที่ต้องระมัดระวัง ความฉาบฉวยชั่ววูบเหมือนลมพัด และมักส่งผลให้เกิดลมแรงที่แปรปรวนได้ง่ายเสมอ จนอาจเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรอบคอบในการทำอะไรเท่าใดนัก ใจร้อนกว่าที่คิด มักเกิดจากความผิดพลาดได้ง่าย มีนิสัยชอบทำสิ่งใดตามอารมณ์ตนเอง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานด้านการสำรวจที่ดินรังวัดและเป็นผู้ควบคุมภาคพื้นดิน ไพ่แสดงด้านการเงิน ดูจากภายนอกแล้วท่านอาจจะดูเหมือนเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านค่อนข้างใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่คิดเสียด้วยซ้ำ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หุ้นส่วนคู่ครองมักเอาแต่ใจ มีการทะเลาะเบาะแว้งและระหองระแหงกันบ่อย แต่ก็พอพูดคุยกันรู้เรื่องได้บ้าง ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีเกณฑ์ได้ย้ายบ้าน ขายที่ดินเปลี่ยนรถ พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านจะมีอสังหาริมทรัพย์พอประมาณ แต่ไม่ค่อยมีความสุขในบ้านกันเท่าใดนัก เนื่องจากผิดหวังในความประพฤติของลูกๆ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลทางอากาศหรือเครื่องบิน อาจได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศอีกด้วย ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆจากการเสี่ยงโชคทั้งสิ้น ความสำเร็จที่วาดหวังไว้ต้องรอไปก่อน และมีความล่าช้าเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านจะเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะกับศัตรู แต่มักไกล่เกลี่ยตกลงกันได้ มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือมีเรื่องที่ต้องปกปิด อาจสัมพันธ์กับอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน และท่านจะพบกับปัญหาในเรื่องครอบครัว อาจถูกทอดทิ้ง หรือมีการแยกย้ายกันอยู่สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงจะสุขสมหวัง การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักมีท่าทีที่เป็นมิตร มีความเคลื่อนไหวที่ปราดเปรียวและว่องไว ไพ่แสดงด้านการงาน หากท่านต้องการความสมหวัง และมีความสำเร็จในการติดต่อเจรจาในการทำงาน ท่านควรไปบนบานบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านได้ช่วยเหลือ จะทำให้ท่านก้าวผ่านสิ่งเลวร้ายต่างๆ ไปได้ด้วยดี ไพ่แสดงด้านการเงิน หากท่านอยากได้เงินทอง ท่านควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านได้ช่วยเหลือจึงจะประสบผลสำเร็จได้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หากท่านต้องการคู่ครองและคนรัก อยากมีครอบครัว ท่านต้องไปบนบานศาลกล่าว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงจะสุขสมหวังได้ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร หากท่านอยากสมหวังในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านที่ดิน ยานพาหนะ ญาติพี่น้อง และบุตร ท่านจะต้องไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความช่วยเหลือ จึงจะสำเร็จผลได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ในระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะเกิดความเสียหายใดๆ จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือต้องเดินทางไกล ควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้ช่วยเหลือ แล้วท่านจะสุขสมหวังดังใจทุกประการ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ เทพเทวดาที่สถิตอยู่รอบตัวท่านจะคอยดูแลและช่วยเหลือ ให้ท่านได้สมหวังดังใจปรารถนา ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง และท่านควรไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอุปสรรค หรือเรื่องไม่ดีต่างๆ จะผ่านพ้นไปด้วยดีในระยะเวลานี้ ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป